ออกไก่เนื้อเนาะ
จ้า
คนเยอะไม่ได้ถาม ไม่รู้เคยไปก่อนไม่รู้
ทำกวนเร็ว เขาไม่
อืม
เดินไม้มันร้อน
ร้อน
มาทำบอลลูนไม่ไหวเลย
อืม ถ้ามาสายคนเยอะ
คนเยอะ
ผมไม่ได้คุยกับก้าลาว
ไม่ได้คุยกันอีก
เพิ่งวางหู
ออกมานิดนึงร้อนละ
เตาถ่านเนาะ
เอาค่ะ
ดี
30ค่ะ
ตายอยู่
สะโพกไก่เต็มเสื้อ
อืม
เอาข้าวเหนียวห่อ สิบเอามาได้สองไม้ร้อนนะ
20 บาทอิ่มเลย ครับขอบคุณครับกินกี่ปีได้แล้วครับ
โอ้นี่ผมก็32แล้วครับ
32กินตั้งแต่เรียนอยู่ว่าไง
เรียนราชเนี่ย
ใช่ไหมโอ้
เมื่อก่อนก็ทางรูเนี่ย
ครับอ๋อทางรูนี่นะครับผมก็ยังตามมากินอยู่นะครับผมขอบคุณครับเนี่ย
30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปีแล้วเหรอขายกี่โมงครับกล้าเริ่มขายกี่โมง
10 โมงครึ่ง
แล้วก็หมด
บ่าย 2บ่าย 3
ก็หมดแล้วเนาะวันนึงครับเป็นโลกี่กิโลวันนึง
50 โล
50 กิโลโอ้แล้วข้าวเหนียวกี่กิโล ข้าวเหนียวก็
15 โล
15 โลนะข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่ครับตอนนี้
ค่ะ
ข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่ครับ
ห่อ10 บาทจ้า
แล้วไก่อ่ะมี
ไก่ไม้20จ้า
โอ้ราคาเนาะคนเดิมใช้เตาถ่านนี่ได้สูตรจากไหนไหมครับเนี่ย
ฮะ
สูตรนี้มาจากไหนไหมฮะมีสูตร
สูตรดั้งเดิมค่ะสูตรโบราณ
จากใครจากใครจาก
อ๋อพ่อแม่ค่ะ
จากรุ่นสู่รุ่น
จ้ารุ่นสู่รุ่น
สูตรมาครับใครเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ค่ะ
นี่เท่าไหร่แล้วนี่
ใคร
กะ
อ๋อ60แล้ว
กะชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อพันลดา
นามสกุลอะไรครับฮะ
พันบน
พันบนเหรอที่บ้านที่เท่าไหร่เนี่ย
ที่ 7
7เนาะถนน
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ครับผม